จากความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์ ที่เล่าสืบ ต่อกันมาปากต่อปากทุกสารทิศ หลวงพ่อซำปอกงหรือ พระพุทธไตรรัตนายก Wat Kanlayanamit Woramahawihan ปางมารวิชัย ปัจจุบันกลายเป็นน่านน้ำแหล่งรวมศรัทธาทุกเชื้อชาติใช่แค่ไทยจีน ปกติถ้าไม่อยู่ในช่วงภาวะวิกฤตโรคโควิด จะล้นหลาม หลากไปด้วยผู้คน ที่ยืนเรียงราย ถือธูปสามดอกเทียนสีแดงรอจุดไหว้พระ ไหว้หลวงพ่อซำปอกง หลวงพ่อซำปอกง ถ้าถามว่านามแฝงนี้ ท่านได้แต่ที่ใดมา ขุนพลเจิ้งเหอ ขุนศึกนักรบ พ่อค้าจากแผ่นดินมังกร ผู้ที่ฟันฝ่าวิกฤตชีวิต จากคนธรรมดา น้อมนำจิต เป็นพุทธมามกะ ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงเลื่องลือ ชื่อกลายเป็นนามพระ ผสมผสานไทยจีนอย่างลงตัว ใครที่มีเวลาอย่าลืมแวะไปกราบหลวงพ่อซำปอกง ไปดูว่า ศาสตร์และศิลป์ ที่ลงตัว ศาสตร์และศิลป์ที่กลืนกินจิตวิญญาณ ศาสตร์และศิลป์ ที่เป็นศิลปะชั้นสูง เพียงแค่นั่งมอง ก็สยบจิตสยบใจ ให้จิตใจนิ่งได้ ไปดูความงดงาม ปกตินั้นพุทธรูปใหญ่ๆนี้จะหาความงดงามนี้ยาก แต่หลวงพ่อซำปอกงงดงาม ศิลปะ จบวิญญาณจริงๆมีโอกาสอย่าลืมแวะไปกราบไปไหว้ขอศีลขอพร ให้สมปรารถนา